อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
Touch your eyes, touch your ears.
นิทานเรื่องใครขโมย ณ ไร่ข้าวโพดสุขสันต์ชาวไร่ผู้ขยันกำลังช่วยกันเก็บเกี่ยวฝักข้าวโพดที่มีเมล็ดสีเหลืองเรียงสวยเป็นระเบียบ เพื่อขนย้ายไปผลิตอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวโพดทำขนม ข้าวโพดฝักหวานหวาน อาหารเช้าจากข้าวโพดแสนอร่อย หรือน้ำมันสกัดจากข้าวโพด รถบรรทุกข้าวโพดจนเต็มคันรถ มุ่งหน้าผ่านป่าเข้าสู่เมือง
กระโดดกระดับกระดับ สั่นหางกระดุกกระดิก ส่ายหัวกระดุกกระดิกวิ่งออกกำลังกาย ฮ่าฮ่าวันนี้วิ่งออกกำลังกายรอบป่า5 รอบพอดีเลย โอ้โอ้ นั่นอะไรอะ ฮะ ข้าวโพด ข้าวโพดฝักใหญ่ใหญ่ ข้าวโพดของใครทำหล่นไว้ครับ ใครทำข้าวโพดหล่นไว้ครับ
ข้าวโพดเหรอ
ไม่มีเจ้าของใช่ไหมครับงั้นปุกปุยเก็บเลยนะครับ
หยุดหยุดหยุดเลยช้าก่อนช้าก่อน
ของเขี้ยวคมเหรอ
เปล่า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 ไม่ใช่แต่กำลังจะใช่อ่ะ
หมายความว่าไงอะ
ก็ของไม่มีเจ้าของใครเก็บได้ก็ต้องเป็นของคนนั้นนะเด
แต่ปุกปุยเห็นก่อนนะ
เขี้ยวคมเห็นก่อนต่างหากเอามาเน่
ปุกปุยเห็นก่อน
อันนะบอกให้เอามาเน่
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บก้นโอ้ย
โอ้ยโอ้ย เขาโพดหักเลยอะ
ถูกต้องครับผม ไปอะนะ แบ่งกันไปก็แล้วกันนะคนละครึ่งไปละ
โหได้มาแค่เนี้ย อะก็ยังดี ยังเหลืออยู่บ้างอะ
อิ่มแปร่พุงกลางเลย
กินวันจันทร์ กินวันอังคาร กินวันพุธ กินวันพฤหัสบดี กินวันศุกร์ กินวันเสาร์ กินวันอาทิตย์ เหลือหนึ่งเมล็ดจ้า เอาเมล็ดนี้ไปปลูกจะได้มีฝักข้าวโพดไว้กินทุกวันเลย ตัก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  ขุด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  กลบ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 รดน้ำพรวนดิน
จากวันเป็นอาทิตย์ จากอาทิตย์เป็นเดือน ต้นข้าวโพดของปุกปุยก็งอกโตขึ้นมา
โอ้โห ข้าวโพดงอกต้นแล้ว ดีใจด้วยนะ
ข้าวโพดโตแล้ว ดีใจด้วยนะ
ข้าวโพดออกฝักแล้วน่ากินจังนะ
ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าฝักอ่าฮะ ฝักใหญ่พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วสินะ เก็บข้าวโพดดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไมเหลือแค่สี่ฝักอะ งั้นพรุ่งนี้เก็บฝักนี้ก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ฮะ หนึ่ง สอง สาม ทำไมเหลือแค่ 3อ่ะ โอ้ย ฝักนี้ก็ยังเก็บไม่ได้ งั้นเก็บพรุ่งนี้ก็แล้วกัน 1 2ฮะทำไมเหลือแค่2เอ๊ะชักยังไงแล้วนะ ฮะเหลือฝักเดียวไม่ได้การไม่ได้การมีขโมยแน่ๆเลยต้องจัดการกับเจ้าขโมย
<laughs> ย่อง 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 <laughs> แอบจิกข้าวโพดไม่ต้องออกแรงปลูก หา ข้าวโพดออกฝักเต็มต้นเลย <laughs> ดีจะได้อิ่มท้องไปหลายวัน มองซ้าย มองขวา มองหน้า มองหลัง มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองข้างๆแล้วมองข้างบนมองข้างล่างแล้วมองซ้ายโอ้ย โอ้ยโลกไม่มีใคร สบายไม่มีใครเห็นอย่างนี้ก็ จิกโลด
ขโมย ขโมย หัวขโมยมาขโมยฝักข้าวโพด
เฮ้ยแย่แล้วไปก่อนดีกว่า ก่อนไป เอาไปอีกหน่อยดีกว่า
ขโมย ขโมย มีขโมยมาขโมยฝักข้าวโพด
โอ้โอ้ ไหนไหนหน่อยใครขโมยอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะสิใครขโมยข้าวโพดใครอ่ะ
ก็นี่ อ้าว เจ้าขโมยหนีไปแล้วว่ะ
โอ้ขโมยข้าวโพดไปด้วยอ่ะ
แย่ละสิแล้วปุกปุยจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นขโมยอ่ะ
ไม่ยาก ดูสิ ทิ้งหลักฐานไว้เพียบเลยปะ อุ้ยอ้ายกับกลมกลิ้งไปช่วยปุกปุยจับหัวขโมยกัน พร้อมลุย
ลุย
เกือบแย่แล้วไหมล่ะดีนะเนี่ยวิ่งไวอ่ะหนีทันมาได้อ่ะ
นี่ไง รอยเท้ามาทางนี้
ฮะ มาทางนี้ รีบทำลายหลักฐานดีกว่าว้าว
นี่ไง
นี่ไง รอยเท้าหยุดอยู่ตรงนี้
รอยเท้าอยู่ตรงนี้
หน้าบ้านเคี้ยวคมพอดีเลยอ่ะ
เขี้ยวคมเขี้ยวคมขโมยข้าวโพดของปกปุยไปใช่ไหม
ก็หลักฐานออกชัดเจนแบบเนี้ย รอยเท้าเหยียบโคลนมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย รอยเท้าของเขี้ยวคมใช่ไหมอ่ะ
ก็หลักฐานออกชัดเจนขาเขี้ยวคมและโคนอยู่นี่นายังไม่รับอีกแล้วดูเด็หน้ายังวอกแบบนั้นหลักฐานมันมัดตัวออกชัดๆแล้วยังไม่รับอีกอ่ะ
อันนั้นหน้าขาวก็ทาแป้งอ่ะทาแป้งอ่ะหรอรู้จักก็เปล่าอ่ะหรอ
นั่นไงหลักฐานร่วงเต็มปากเลยก็ฟันร่วงหมดปากอย่างเงี้ยเจอข้าวโพดก้อนหินของปุกปุยไปใช่ไหมล่ะ ยอมรับมาซะดีๆ
ยอมรับมาซะดีๆเจ้า
เจ้า
เจ้า
หัว
หัว
ขโมย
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 ไปแล้วจ้า
หยุดนะ
หยุดนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยยอมออมแล้วเด้อยอมแล้ว
ไหนเขี้ยวคมขโมยข้าวโพดของปุกปุยไปกี่ฝักอ่ะ
เออ อึงอึง
อืม
สอง
อืม
สาม
อืม
อ่ะอ่ะ สี่ก็สี่
งั้นก็ต้องหาข้าวโพดมาคืนปุกปุยสี่ฝัก
เหรอ ตั้งสี่ฝัก เอาจะเอาจากไหน ไม่มีหรอกไปขโมย ที่เหลือมาคืนได้เปล่า
ไม่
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 ได
ได
ได้
้
้
งั้น ก็ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เอาเนี่ย
อุ้ยเม็ดเดียวไม่อิ่มหรอกกบได้
ไม่ได้ให้กินให้เอาไปปลูกข้าวโพดโตเมื่อไหร่แล้วเอามาคืนปุกปุยสี่ฝักก็แล้วกัน ตกลงไหม
โอเค โอเคก็โอเค
งั้นเราเป็นพยาน
งั้นเราเป็นพยาน
หมาป่าเขี้ยวคมลงมือขุดดินปลูกเมล็ดข้าวโพดไม่นาน ต้นข้าวโพดก็โตและออกฝัก
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า ห้าฝักโอ้โห ได้ห้าฝักเว้ยคือปุกปุยสี่ฝักเหลือตั้งหนึ่งฝัก กินได้สบายเลยและแบ่งเมล็ดไปปลูกเพิ่มดีกว่า
ในแดนป่าเลยมีปาร์ตี้ข้าวโพดกันยกใหญ่ ทั้งข้าวโพดปิ้ง ข้าวโพดคั่ว ข้าวโพดต้ม ซุปข้าวโพด จากฝีมือการปลูกต้นข้าวโพดของหมาป่าเขี้ยวคมที่แสนหวานอร่อย เขี้ยวคมจึงรู้ว่าข้าวโพดที่ลงมือปลูกเองอร่อยกว่าขโมยมาเป็นไหนๆเขี้ยวคมจึงไม่ขโมยของใครอีกเลย อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ